สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ กับคำถามที่ว่าโสดอยู่จะมีใครเข้ามาไหมค่ะ อันนี้ภายใน 3 เดือนนะคะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Six of Wands และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น The Star ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือจะเป็นชาวราศีกุมก็มีโอกาสมากๆเลยค่ะ เข้ามาแบบจริงใจนะคะ มอบความรักให้กับกันได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Four of Wands และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Two of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เข้ามานะคะ มีโอกาสเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือว่าจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็มีโอกาสนะคะ เขาคนนั้นนะคะเข้ามาจริงจังซีเรียสนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่ เป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบนะคะ เป็นคู่ที่รักใคร่นะคะ มีศีลศรัทธาปัญญาจาคะเสมอกันนะคะ ถือว่าเป็นคู่ที่ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Five of Pentacles ค่ะ The Tower และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Four of Swords ค่ะลูกตาลมองว่าใน 3 เดือนนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ยังไม่พร้อมจะรับใครเข้ามานะคะ Five of Pentacles บ่งบอกถึงการที่เราค่ะมี low self esteem นะคะ คือเรายังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนั่นเอง ฉะนั้นนะคะกลับมารักตัวเองก่อนนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองก่อนค่ะ การที่เราไม่มีใครไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่านะคะ Tower ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องอะไรที่เลวร้ายนะคะ ผ่านเรื่องอะไรที่เรารู้สึกแย่หรือว่าเคยพังมานะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมาจากครอบครัวที่มีความแตกร้าวหรือรับ energy ไม่ดีเข้ามานะคะ สิ่งสำคัญค่ะ เรื่องที่ผ่านไปแล้วเราจะต้อง ผ่านมันไปนะคะ ทิ้งมันไปแล้วก็กลับมาสตาร์ทใหม่นะคะ มันถึงเวลาที่เราจะต้อง restart ให้ตัวเองแล้ว Four of Swords ขึ้นมานะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการพักฟื้นค่ะ ใครที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ กลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ และตั้งเป้าหมายที่ดีค่ะ คนรักแบบไหนที่เราต้องการ เราเช็คสเปคให้ดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 กลับมาดูแลตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองก่อนแล้วคนดีๆจะมีโอกาสเข้ามาในอนาคตค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ